วันนี้ขวัญชัยลายมีทิปดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเน้นสำหรับมือใหม่จริงๆแต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนที่ ทำแล้วก็ ผ่านนะครับผ่านได้เลยนะครับ วันนี้เน้นสำหรับมือใหม่ วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องการทำพาสปอร์ตนะครับทำยังไงไปยังไงอะไรต่างๆนะครับวันนี้ขวัญชัยลายจะมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ฟังครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับขวัญชัยลายสไตล์ลูกทุ่งครับ วันนี้ขวัญชัยลายมีทิปดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆครับ เรื่องการทำพาสปอร์ตนะครับ เล่าสู่กันฟังดีกว่านะครับเพื่อนเล่าสู่กันฟังว่าการทำพาสปอร์ตทำยังไง แล้วต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วจะเดินทางไปยังไงทำยังไง วันนี้มีคำตอบครับให้เพื่อน ให้น้องๆพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับ สำหรับ คนที่ทำแล้วก็ ผ่านได้นะครับ
Okay.
วันนี้เน้นสำหรับมือใหม่จริงๆแบบละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนแรกที่เราจะ ไปทำนะครับเพื่อนครับ มันจะมี เอกสารอะไรที่เราจะเตรียมไป แล้ว ขั้นตอนเริ่มแรกจริงๆเพื่อนครับ 1เพื่อนๆต้องเข้าไป สมัครออนไลน์นะครับเพื่อนครับ เข้าไปสมัครในออนไลน์ไม่ใช่สมัครดิ เพื่อนๆต้องเข้าไป จองคิว ในออนไลน์นะครับเพื่อนครับจองคิวออนไลน์ของ สถานที่เอกอัครราชทูตนะครับณประจำกรุงโซล เพื่อนๆต้องเข้าไป จองคิวก่อนนะครับ พอทีนี้เพื่อนๆจองคิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทาง พนักงาน ทางพี่ๆพนักงานเขาก็จะ ส่ง อีเมลมาหาเรานะครับว่าเราได้คิวที่เท่าไหร่ และจะไปวันไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะ ไม่จองคิวแล้วก็เดินทางไปทำเลยไม่ได้นะครับเพราะเขามีคิวล็อกของเขาอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆไปจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ อันนี้คือเป็นประสบความจริงนะครับเพื่อนๆประสบการณ์จริงเลยที่ขวัญชัยลาย ไปทำมานะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ จะไปโดยพละการไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะรอเก้อเฉยๆนะครับและจะเสียเวลานะครับเพราะคิวที่ สถานทูต คนเยอะมากแล้วคนแน่นมากครับเพื่อนครับ แล้วเวลาเราต่อแถวเรียงคิวต่อแถวเพื่อจะไปทำพาสเนี่ย ใช้เวลามากครับเพื่อนครับ ของขวัญชัยรายที่ไปทำมานี่ ใช้เวลาในการทำ เกือบ1 วันเต็มๆครับเพื่อนครับ ได้คิวประมาณช่วงบ่าย ออกจากโรงงานไปถึงสถานทูต ประมาณ 9 โมงเช้าเพื่อนครับแต่ได้ทำตอนบ่าย คือคิวเยอะจริงๆครับเพื่อนครับ ในการทำ แล้วก็พอทีนี้เพื่อนๆ จองคิว ผ่านออนไลน์เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเตรียมไปครับ มันจะมีหนึ่งครับเพื่อนครับ ไม่เยอะครับเพื่อนครับ สิ่งที่เราเตรียมไปหนึ่ง คือพาสปอร์ต นะครับ โอ้ลมแรงมากครับเพื่อนครับบรรยากาศหน้าหนาว หนึ่งพาสปอร์ตครับเพื่อนครับ สอง ก็คือ บัตรประชาชน บัตรประชาชนตัวจริงของเราครับเพื่อนครับสองอย่างครับเพื่อนครับเตรียมไป แล้วก็ มันจะมี อีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนครับคือเงินสดนะครับเพื่อนครับ เงินสดเพื่อนๆต้องเตรียมไป ต้องเตรียมติดตัวไปนะครับเพราะ วันที่เราจะไปทำ พาสปอร์ตจริงๆเนี่ย ต้องใช้ ในการจ่ายค่า ธรรมเนียมของเขานะครับ ที่ผม จ่ายไปคราวที่แล้วก็ประมาณ 40,000 กว่านะครับเพื่อนครับ 40,000 กว่าวอนไม่ถึง 50,000 วอนนะครับ 40,000 กว่าวอน
Okay.
แต่เพื่อนๆต้องเตรียมเผื่อไว้นะครับ เผื่อค่าเดินทางเผื่อค่า กินข้าวอีกนะครับต้องเตรียมไปนะครับ ต้องเตรียมไปไม่ใช่เอาไป พอดีที่เราจะจ่ายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพื่อนครับเพื่อนต้องเตรียมไปนะครับ แล้วก็ พอเพื่อนๆ เข้าไปถึงปุ๊บ ไปต่อแถวเรียงคิวครับเพื่อนครับต่อแถวเรียงคิวเสร็จ แล้วก็ เข้าไปกดบัตรคิวครับเพื่อนครับจะมีบัตรคิวเล็กๆอยู่ในสถานทูตครับกดบัตรคิว แล้วนั่งรอบัตรคิวครับเพื่อนครับ ทีนี้นั่งรอบัตรคิวปั๊บ เขาก็จะเรียกคิวเราเข้าไป นะครับเพื่อนครับ พอทีนี้เขาจะเรียกคิวเราเข้าไปปุ๊บ เราก็ยื่นเอกสารอะไรให้เขา แล้วก็จะมีการ สแกนม่านตาครับเพื่อนครับ สแกนม่านตาแล้วก็ เขียนกรอกรายละเอียดอะไรต่างๆที่พี่ๆพนักงานในสถานทูตเขา แนะนำให้นะครับ พอทำเสร็จอะไรเรียบร้อยปุ๊บ ก็ พี่ๆทางสถานทูตเขาก็จะแนะนำบอกว่าต้องได้วันนั้นนะต้องได้วันนี้นะ คุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะ เพื่อนๆต้องฟังให้ดีนะครับ ย้ำนะครับเพื่อนครับย้ำ เพื่อนๆต้องฟังให้ดีนะครับว่า พี่พนักงานเขาบอกอะไรมั่ง เราต้องจำไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าครับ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 อย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อนนะครับอย่างเดียวไม่ได้นะต้องจำด้วยนะ เพราะ เอกสารตรงนี้คือสำคัญมากนะเพื่อนนะถ้าผิดพลาดปุ๊บนี่ คือ มันจะเสียเวลาในการติดต่อแล้วก็ เราจะได้เดินทางไปที่สถานทูตอีก แล้วมันเสียเวลามากเพื่อนครับ
Okay.
ต้องจำให้ดีนะครับเวลาพี่ๆพนักงานเขาแนะนำอะไรต้องจำไว้ แล้วก็ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เรารับฟังที่พี่ๆพนักงาน เขาแนะนำรายละเอียดให้เราเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ใบแบบนี้นะครับเพื่อนครับ แป๊บหนึ่งครับให้เพื่อนดู นี่ฮะ สำหรับถ้าเป็น คนไม่มีวีซ่าหรือที่เราเรียกกัน ภาษาบ้านเราคือผีน้อยนะครับเพื่อนครับ ใบตัวนี้เนี่ย เอกสารตัวนี้เนี่ย จะไม่ได้นะครับเอกสารตัวนี้จะไม่ได้จะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นคนมีวีซ่ามาทำงานถูกต้องตามหมาย พี่พนักงานเขาจะ แนะนำให้เอาใบตัวนี้มานะครับ ก็ยังไม่ได้กรอกอันนี้เป็นเอกสาร เอามาให้เพื่อนดูเฉยนะ แต่คนมีวีซ่าเนี่ยจะได้กันทุกคนนะเพื่อนนะ แล้วก็ สองก็จะเป็นใบเสร็จครับเพื่อนครับ ใบเสร็จ ที่เราจ่ายเงินนะครับเพื่อนครับนี่ฮะ ใบเสร็จที่เราจ่ายเงินวันที่เราไปทำพาสนะพี่เมื่อนะ ที่เราไปทำพาส แล้วก็จะมี พี่พนักงานเขาจะแนะนำเอา เอกสารใบเล็กอีกใบหนึ่ง ให้เรามาอ่านเพื่อนนะ ให้เรามาอ่านเพื่อว่า เราจะไป แจ้ง กับ ตม.นะครับเพื่อนหลังจากที่เราทำพาสเสร็จเรียบร้อยแล้วพาส ส่งมาถึงเรา ส่งมาถึงเราถึงที่โรงงานนั้นเพื่อนนะ เราก็ ประมาณ 1 เดือนเพื่อน1 เดือนแล้วก็ เขาก็จะส่งพาสมาให้เราเสร็จปั๊บทีนี้ ก่อนจะหมดภายใน14 วันนั้นเพื่อนนะถ้าเราได้พาสปุ๊บก่อนจะหมดภายใน14 วันเพื่อนๆต้องแจ้ง ที่ศูนย์ตม.ใกล้เขตของเพื่อนนะ แต่ถ้าว่า มันยุ่งยากแล้วก็เราติดภารกิจในการทำงาน เราไปไม่ได้ ก็ให้นายจ้างหรือเถ้าแก่เราทำให้ก็ได้ครับ เขาก็จะ
Okay.
เข้าไปในเว็บไซต์ของเกาหลีนะครับเพื่อนแล้วเขาจะแจ้งในทางในที่ตม.นะครับให้นะครับ แต่ถ้าเราคุยกับนายจ้างหรือ เสมียนในโรงงานไม่รู้เรื่องนะครับเพื่อนครับ เราก็เอาเอกสารใบเล็กนะครับให้เขาดูนะครับ เขาก็จะรู้ครับเพราะด้านหลังจะมีนี่ครับเพื่อนครับ ให้ดูใกล้ครับข้างหลังนะจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนครับจะเป็นภาษาเกาหลีครับแล้วเขาจะอ่านออกครับแต่ข้างหน้าจะเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อนครับภาษาไทยให้เราได้อ่านนี่ครับเพื่อนครับ เป็นอย่างนี้ฮะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะจัดการให้เรานะครับเขาก็จะจัดการดำเนินการติดต่อไปทางตม.นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ทำชะล่าใจนะครับเพื่อนครับหมดภายใน14วันเราได้รับพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยหมดภายใน14วันนะเพื่อนนะ เราจะเสียค่าปรับนะเพื่อนนะ บอกก็เลยว่าแพงนะเพื่อนนะแพงมาก แล้วก็ทีนี้เราแจ้งอะไรไปเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้ก็ สบายแล้วครับเพื่อนครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนครับสำหรับการทำพาสปอร์ต แล้วก็ บางคนหรือว่า พี่ๆน้องๆ ที่เดินทางไปสถานทูตไม่ถูกหรือว่าจะเดินทางยังไงนะเพื่อนนะ วันนี้ ผมจะมาบอกในการเดินทางครับเพื่อนๆครับบอกในการเดินทางด้วยว่าเดินทางไปยังไง แล้วอะไรยังไง สำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอ่ะไม่เคยไปนะครับเพื่อนๆครับไม่เคยไปอันนี้ย้ำว่าไม่เคยไป ผมแนะนำนะครับ ถ้าไม่รู้จักเส้นทาง หรือไม่รู้จัก สายรถไฟในเกาหลีเยอะ หรืออาจจะไปไม่ถูกมั่งอะไรยังไงมั่งนะครับเพื่อนครับ ให้เพื่อน นั่งรถเมล์ หรือรถแท็กซี่ที่อยู่ในเขตของเพื่อนนะ นั่งไปลงที่ ซูวอน ไปลงที่ซูวอนปุ๊บ ทีนี้เพื่อนๆนั่งสาย มันจะเป็นสายโซเพื่อนๆสายโซนะเพื่อนนะย้ำนะสายโซลายหนึ่งเพื่อนๆลายหนึ่งนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆ ไปลงซูวอนปุ๊บเพื่อนๆเดินทางเข้าในสถานีรถไฟปุ๊บ ทีนี้ เพื่อนๆก็จะเดินเข้าไปมองหาหมายเลขหนึ่งครับเพื่อนครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งก็คือลายหนึ่งครับเพื่อนครับ หมายเลขหนึ่งคือลายหนึ่งคือจะเป็นทางไปโซเพื่อนๆครับแต่ไม่ได้ลงโซนะเพื่อนนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ได้ฟังจากขวัญชัยไลน์ปุ๊บโอ้เราเดินทางไปโซเลยไม่ใช่นะเพื่อนนะเสียเวลานะ ไม่ได้ไปโซนะเพื่อนนะ คือมันเป็นสายไปโซเฉย สายไป เป็นสายไปโซเฉยๆครับเพื่อนครับ แต่เราไม่ได้เดินทางไปถึงโซนะเพื่อนนะ ทีนี้เรา นั่งลายหนึ่งไปปุ๊บ พอเราเดินทางไปปุ๊บนะเพื่อนนะ รถไฟก็จะเดินทาง สายเดียวตลอดครับเพื่อนครับแต่จะมี พักจอดรับ ผู้โดยสารบ้างครับเพื่อนครับก็ไม่ต้องซีเรียสครับเพื่อนครับ ให้เพื่อนๆจำนะครับให้เพื่อนๆจำว่า ต้องไปลงที่หยงซานครับเพื่อนครับหยงซานหยอก ย้ำนะครับเพื่อนครับ ฟังผมให้ดีนะครับ หยงซานหยอกนะครับ ไปลงหยงซานหยอกปุ๊บ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆรู้จักสายรถไฟ สายสีเขียวนะครับเพื่อนครับ เพื่อนๆก็ต่อ รถไฟสายสีเขียวหรือเปลี่ยนเส้นทาง ลงจากหยงซานหยอกปุ๊บเพื่อนๆก็เปลี่ยนอีกสายหนึ่ง นะครับเพื่อนครับ เพื่อนๆต้อง เปลี่ยนจากสายหยงซานนะครับ พอเพื่อนๆลงจากหยงซานหยอก เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเส้นทางนะครับเพื่อนครับ เปลี่ยนเส้นทางจากสายหยงซานคือนั่งรถไฟสายสีเขียวครับเพื่อนครับไปลง ฮันนัมนะครับ ฮันนัมย้ำนะครับเพื่อนครับฮันนัม ทีนี้ลงปุ๊บ จากฮันนัมปุ๊บเพื่อนๆก็ต้อง ออกนะครับ ออกมาเดินออกมา แล้วก็เดินตรงเส้นทางข้ามทางม้าลายนะครับเพื่อนครับแล้วก็เดินตรงไปจะมี สถานทูต ก็จะอยู่ใกล้ สถานีตำรวจนะครับ อยู่ใกล้สถานีตำรวจ แต่ถ้าเพื่อนคนไหน ฟังจากขวัญชัยไลน์ปุ๊บแล้วงง แล้วจะไปยังไงอ่ะ จะเลี้ยวซ้ายดีหรือจะเลี้ยวขวาดีแล้วจะไปยังไงอ่ะพอไปถึงตรงนั้นปุ๊บไม่รู้ว่าจะไปยังไง มีอีกวิธีหนึ่งครับเพื่อนครับคือเพื่อนๆลงจากหยงซานหยอกปุ๊บแล้วทีนี้ เพื่อนๆ ออกจากหยอกหยงซานครับ เดินลงไปข้างล่างครับเพื่อนครับ ก็จะ เจอแท็กซี่ครับแท็กซี่ถูกต้องตามกฎหมายครับไม่ใช่แท็กซี่ผีนะเพื่อนนะ ก็นั่งแท็กซี่ไปครับก็เสียไม่กี่ตังค์ครับเพื่อนครับ เขาก็จะไปส่งถึงหน้าสถานทูตครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็ ฝากคอมเมนต์นะครับเพื่อนครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปตรงนี้เลยนะครับเพื่อนครับ คอมเมนต์มาได้ครับว่า แล้วต้อง อะไรยังไงหรือใคร ไม่เข้าใจจุดไหนนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยว ขวัญชัยไลน์จะเข้าไปตอบให้นะครับ ว่าต้องยังไงอะไรยังไงมั่งนะครับ ท่านเพื่อนคนไหน ชมคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูได้นะครับเพื่อนครับ แล้วสุดท้ายนี้ ก่อนที่จะจากลากันไปครับเพื่อนครับ ฝาก ติดตาม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปเยอะนะครับเพื่อนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ขวัญชัยนารายณ์ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ให้เพื่อน ได้ชมคลิป ต่อๆไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนครับ วันนี้ขวัญชัยนารายณ์ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ